สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม วันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีธนูนะครับผมในเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2566 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่จากไพ่3ใบเหมือนเดิมนะครับผม3ใบนี้จะทำนายอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับผมปัจจุบันก็คือเดือน พฤษภาคมเนี่ยแหละแล้วก็การทำนาย3ใบนี้ผมจะพูดพื้นดวงไปในรวม3ใบนี้เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็จะพื้นดวงก็จะอยู่ใน3ใบนี้ด้วยพร้อมทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตเน้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมส่วนไพ่ใบนี้ใบแรกเนี่ย ก็คือได้ไพ่7ถ้วยนะครับผมได้ไพ่7ถ้วยนะครับผม7ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรบ้างมันบ่งบอกถึงอดีตที่ผ่านมาก่อนที่จะถึงเดือนพฤษภาว่าเกิดอะไรเจออะไรนะครับผม แล้วอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันบ่งบอกได้ถึงประมาณ5เดือน5เดือนก่อนที่จะถึงเดือนพฤษภาคมอย่างที่ผมพูดไปแล้ว ก็5เดือนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเจออะไรขึ้นบ้างโดยประมาณ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่า ราศีธนูเนี่ยช่วง5เดือนก่อนหรือว่าช่วงประมาณสัก3เดือน4เดือน5เดือนเนี่ยอาจจะ มีโครงการมีโปรเจกต์หรือบางทีความคิดอาจจะไม่เป็นระเบียบ คิดนู่นคิดนั่นคิดนี่เยอะแยะเต็มไปหมดหรือบางทีอาจจะใช้จ่าย พวกเนี้ยพอไพ่ถ้วย มันหมายถึงความคิดความอ่านที่เลิศเลอเกินความคิดความอ่านที่แบบ จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นไพ่มีความสุขก็ได้นะความสุขบางทีอาจจะมีความสุขเกินความเป็นจริงบางทีสภาวะความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะ ขอพูดตรงๆว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความเป็นจริงอาจจะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนความเป็นจริงคุณอาจจะยับยับเลยสถานการณ์เศรษฐกิจอาจจะแย่แต่ความจริงแล้วความสุขของคุณคุณอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้นี่คือสภาวะความคิดของคุณมันสุขขีมีความสุข หรือบางคนอาจจะสภาวะเศรษฐกิจเนี่ย หรือสภาวะการเงินของคุณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าความคิดของคุณคุณยังคิดว่าตัวเองสถานการณ์เศรษฐกิจดีอยู่เหมือนกับคุณคิดบวกอยู่คุณคิดว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ย มันโอเคทั้งที่ความจริงเป็นไงคุณไม่สนไพ่ใบนี้ก็คือระวังความเพ้อฝันมากเกินแต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณคิดอยู่ในแดนบวกคิดอยู่ในอะไร ตัวคุณอ่ะปัจเจกบุคคลตัวของคุณเนี่ยคิดอยู่ในแดนบวกคุณก็ไม่ต้องกลัวแล้วต่อให้ความเป็นจริงเป็นยังไงผมจึงบอกว่า mindset ภายในสำคัญกว่าไพ่นี้จึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ย คือตัวคุณยังรู้สึกดีอยู่เพราะไพ่ถ้วยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะจับได้ไพ่กี่ถ้วยกี่ถ้วยยกเว้นเป็นไพ่ถ้วยที่ไม่ดีนะถ้าไพ่ถ้วยออกมาดีเนี่ยอย่างเช่นใบนี้เนี่ยคือความคิดความอ่านของคุณเนี่ย มันโอเคก็คือหมายถึงว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นอย่างไรคุณก็ยังโอเคกับตัวนะความเป็นตัวตนของคุณนะตอนนี้อยู่และไพ่ใบนี้ยังบอกว่าความสามารถความเป็น ความสามารถของคุณน่ะมันเหมาะสำหรับด้านศิลปะด้านกวีด้านการคิดด้านครีเอทีฟซึ่งเป็นความสามารถของชาวราศีธนูแล้วที่เก่งเกี่ยวกับด้านศิลปะกวีศิลปินอะไรต่างๆพวกนี้และอย่างหนึ่งความคิดบรรเจิดความคิดมีไอเดียที่แล่นปรุดแล่นปรุดความคิดของคุณน่ะเป็นความคิดที่ คนอื่นยากจะเลียนแบบเป็นความคิดเหมือนเด็กความคิดที่ไอเดียสรรสร้างและไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการทำอะไรที่อยู่ในจินตนาการอย่างที่ผมบอกไปและยังหมายถึงการทำอะไรที่เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้จับเสือมือเปล่าหรือบางทีก็อาจจะเป็นอะไรที่มัน เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่พวกเกี่ยวข้องกับคริปโตอะไรพวกนี้ก็ได้หรือบางทีก็เป็นการทำสตาร์ทอัพทำอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าเล่นหุ้นจับเงินในอากาศมันก็จะเป็นอาชีพที่ เกี่ยวข้องกับพวกนี้พวกที่เขียนโปรแกรมพวกที่อะไรที่มันอยู่บนอากาศอ่ะ ไพ่ใบนี้จึงเกี่ยวข้องกับพวกนี้แต่ถ้าเกิดไพ่ใบนี้ข้อเสียของมันคืออะไร มันหมายถึงดวงของชาวราศีธนูโดยรวมด้วยนะ ข้อเสียของมันก็คือ บางทีอาจจะฝันเฟื่องมากเกินไปบางทีคุณอาจจะลงมือทำในทฤษฎีหรืออาจจะไม่ลงมือทำเลยก็ได้ก็คือมัวแต่ฝันฝันเฟื่องเฟื่องมีความสุขไปวันๆแต่ถ้าไพ่ใบนี้บวกกับการลงมือทำที่เป็น รูปธรรมจริงๆคนที่จับได้ไพ่ใบนี้อย่างเช่นราศีธนูเนี่ย จะ ดีอย่างมากและประสบความสำเร็จสุดๆผมไม่ได้บอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบว่าเอาแต่คิดหลั่นล้าเพ้อฝันไปอย่างเดียวแต่มันก็เป็นจุดเสียของราศีธนูได้เช่นกันแต่ราศีธนูบางคนมีความ action ก็คือชอบลงมือทำด้วยมันก็มีและถ้าบวกกับราศีธนูที่เป็นคนคิดฝันคิดอ่าน ที่แบบว่าจินตนาการเก่งหรือมีความคิดเด็กๆเก่ง บวกกับจินตนาการผมเคยพูดหลายคลิปแล้วว่าจินตนาการบวกกับ การลงมือทำหรือเขาเรียกว่า ความคิดด้านตรรกศาสตร์ มันบวกการลงมือทำด้วยนะตรรกศาสตร์เนี่ยแล้วก็เกี่ยวกับความคิดด้านศิลปะศิลปินหรือการใช้ไอเดียถ้าสองอย่างสมองซีกซ้ายซีกขวามารวมกันเนี่ยจะทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จแบบไม่ต้องพูดอะไรมากเลยบางคนอาจจะศรัทธาในเทพศรัทธาในเรื่องศาสนาคุณตัดความคิดศรัทธาในเรื่องศาสนาทิ้งไปบางส่วนก็ได้เอาแค่พอประมาณและมาดูไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้จึงเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกไพ่ใบนี้คร่าวๆให้อีกอาจจะเป็นการเสียเวลาไปหน่อยแต่ว่าก็ขอพูดให้ครบๆว่าไพ่ใบนี้คนที่จับได้ส่วนใหญ่เสน่ห์แรงนะครับผม และมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ popular ทีเดียว เอามาดูไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สองอันนี้คือที่ผ่านมา5เดือนแล้วก็โดยรวมดวงโดยรวมที่ว่าเป็นพื้นดวงได้ด้วยที่ผ่านมาใบแรกใบ7ถ้วยนะครับผม เรามาดูไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ได้9ไม้เท้าผมจะบอกว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยสำหรับราศีธนูผมจะบอกว่าราศีธนูเนี่ยเป็น คนที่มุ่งมั่น คนกล้า คนคิดเก่ง คนที่ห้าวหาญคนแต่ข้อเสียของราศีธนูมักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมากไปหน่อย เพราะว่าเป็นคนที่คิดว่าฉันทำได้ฉันเลิศเลอฉัน perfect ฉันเก่งกาจและอย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยมีความคิดที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา มีความคิดที่บรรเจิด เพราะฉะนั้นถามว่าบางทีความมั่นความอะไรต่างๆของตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ย เขาเรียกว่าบางคนที่เป็นเพศเดียวกันอาจจะไม่ชอบขี้หน้า หลายคน และอย่างหนึ่งคือราศีธนูถามว่าบางอย่างที่เขาคิดเขาจินตนาการเนี่ยมักจะเป็นจริง ฝันแม่น แล้วก็อย่างหนึ่งคือราศีธนูเนี่ยบางทีความคิดความอ่านเขาเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนกับว่า ฝันอย่างที่ผมพูดว่าฝันแม่นนั่นแหละความคิดความอ่านเขามักจะเป็นจริง และเกี่ยวข้องกับศิลปะอย่างที่ผมพูดไปใบแรกว่าจะได้ดี แต่พอมาดูที่ เดือนพฤษภาคมว่าเกิดอะไรขึ้นผมจะบอกว่าบางทีเดือนเนี้ยเดือนพฤษภาคมที่ จะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ มันคล้ายๆเหมือนกับว่าคุณพยายามทำในสิ่งที่คุณดื้อดึงทำมัน แล้วมันไม่ค่อยได้ดี มันไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ คือผมจะบอกว่าเดือนพฤษภาคมถ้าเราแปลไพ่ความหมายใบนี้ง่าย ๆ ก็คือ คิดอะไรทำอะไรแล้วมันจะ ไม่ work เท่าไหร่ อย่างเช่นว่าแต่คุณเคยทำไปแล้วนะ สิ่งที่ผมจะพูดว่าที่จะทำเดือนพฤษภาคมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การงาน การเงินหรืออะไรต่างๆ ที่คุณจะทำในเดือนพฤษภาคม มันเหมือนกับคุณดันทุรังทำไปอ่ะ เพราะว่ามันอาจจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าหรือยังไงผมการันตีว่าถ้าคุณทำไปเรื่อยๆเนี่ย บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนวิถีทางบ้าง ไม่ใช่ว่าย้ำทำมันอยู่ด้วยความดื้อดึงนะครับผมอันนี้แนะนำ และพูดถึงเนื้อคู่ของชาวราศีธนูนะครับผมไพ่ใบสุดท้ายคืออนาคต ถ้าคนที่มีเนื้อคู่แล้วผมจะบอกว่า ถ้าคุณเจอเนื้อคู่ที่กักคุณอยู่ เช่นแบบว่าควบคุมคุณเหมือนเป็นเจ้าของ มันจะอยู่ด้วยกัน ไม่ยืนหรือไม่ค่อยรอด หรือบางคนถ้าอยู่รอดมันก็จะอยู่อย่างไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ยกเว้นว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์อร่วยอดทนตามใจคู่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ วิสัยของราศีธนูเท่าไหร่ด้วยความที่เหมือนเป็นเด็ก เป็นคนที่รักอิสระแบบราศีธนู แต่ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าราศีธนูอ่ะ มันมักจะมีสมบัติ คิดอะไรฝันอะไรแล้วมักจะเป็นจริง แล้วก็ฝันเป็นจริงนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าฝันแบบนอนฝันฝันว่า จับขี้จับอะไรอย่างนี้แล้วมันจะเป็นจริงอะไรตามคำทำนายฝันนะคือฝันเป็นจริงในที่นี้คือตามตรงตัวเลยว่าคุณคิดอยากจะได้อะไร แล้วมันจะเป็นจริงตามที่คุณคิด มันเป็นแบบนี้เลย เป็นคนมีเซนส์แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นคุณต้องหมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆ แล้วสิ่งที่คุณคิดคุณที่คุณฝัน มันก็จะยิ่งเป็นจริงยิ่งตอบสนองคุณเรื่อยๆ และไพ่ใบนี้ก็บอกว่าหลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ผ่านไปยาวๆเลยนะ ดวงคุณจะดี จะมีคนถ้าเกิดผู้หญิง อาจจะได้ผู้ชายแบบเนี้ยเป็นเศรษฐีหรือว่าเป็นคนที่มี ความเป็น แบบเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีที่ดินหรือเป็นเศรษฐีที่มีอำนาจเข้ามาในชีวิตคุณหรือเป็นคนที่อาจจะมาลงทุนร่วมกับคุณเป็นคนที่มี power ทีเดียวเข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนลักษณะแบบ King of Pentacles แบบเนี้ยอาจจะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณหรืออาจจะไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นอะไรก็ได้แต่เข้ามาในชีวิตคุณเข้ามาช่วยเหลือคุณเข้ามาทำอะไรในชีวิตคุณหรืออาจจะแบบถ้าคุณธุรกิจตกต่ำจริงๆก็อาจจะเข้ามาช่วยเกื้อหนุนธุรกิจของคุณเป็นสิ่งที่ดีมากๆหรือบางทีตัวคุณอาจจะเป็นเศรษฐีแบบนี้เลยก็ได้หลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปแต่ผมจะว่าดวงคนมีหลายแบบ คุณอาจจะร่ำรวยขึ้นและมากเท่าไหร่เนี่ยหรืออาจจะน้อยลงหรืออาจจะมากขึ้นไม่มากหรือยังไงแล้วแต่ขึ้นอยู่กับวาสนาและดวงของคุณด้วยนะครับผม จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีธนูแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้คุณโชคดีและโชคดีมากเรื่อยๆสำหรับราศีธนู จบไปแล้วนะครับผมใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA ก็ได้นะครับผม Line OA ที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างช่องทางหลักทาง Line ดีทาระ256นะครับผม ก็วิธีการดูผมดูผ่านทาง speakerphone ทางโทรไลน์ก็เต็มที่คุณผ่านทางโทรไลน์ไปเลย นะผมก็ดูผมรับจำนวนจำกัดต่อวันนะครับผมไม่ได้ว่ารับไม่เต็ม รับแบบไม่จำกัดอะไรอย่างนี้รับจำนวนจำกัดนะครับผม ก็เพื่อความสบายใจแล้วก็ทาง Line OR ผมมี ทาง Line OA เนี่ยผมมี วัตถุมงคลเพชรหน้าทั่งไม้พยางยิ้วดำแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทนสิทธิ์ต่างๆนั้นมากมายใครที่ต้องการสั่งซื้อสั่งเช่าบูชาหรือว่ายังไงที่สนใจไม้พยางยิ้วดำของทนสิทธิ์เพชรหน้าทั่งหรืออื่นๆมากมายสะเก็ดดาวหรือของวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับด้านโชคลาภเมตตามหานิยมหรือเกี่ยวกับการป้องกันภัยแคล้วคลาดก็มีหลายอย่างดูในคลิปผมเห็นเจอที่ผม มีให้โชว์หรือว่ายังไงก็สามารถสั่งมาได้ทาง Line OR เอ้ย Line OA นะครับผมก็มีเยอะแยะหรือจะสั่งมาทาง Line ทาระ26ก็ได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมจะสั่งซื้อวัตถุมงคลหรือถ้าจะมาดูลายมือพี่ซีก็ทาง Line ทาระ26หรือ Line OA เอ้ย Line OA นะครับผมก็ประมาณนี้ ก็ช่องทางหลักจะเป็น Line ทาระ26ช่องทางรองจะเป็น Line OA มี2ช่องทางนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงผมก็จะเริ่มมาทำ Line OA บ้างแล้วเพราะว่า Line ทาระ26อาจจะเต็มก็ยังไงสักวันเราก็ต้องเต็มแหละนะครับผมมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขใครต้องการมาดูสำนักงานขอ location ขอที่อยู่ได้แต่4อย่างแบบ VIP แบบเต็มที่คุณผ่านทาง แบบเห็นตัวเป็นแบบว่าเป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณไปกับแบบลายมือพระเยซีแบบธรรมดาที่สำนักงาน2แบบ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆใน YouTube นะครับผมวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ